ได้ไหมคะ ได้อีกนานนะ
そうね、まだいっぱい。これもう食べれる？
เส้นปูทาเบรุถ้าเป็นสีแดงเก็บได้เลย ที่จริงแล้วก้อยรอให้โจเก็บนานแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ยอมมา
なかなか来なかった。
อืม สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ก้อยจะชวนเพื่อนๆไปเก็บผักอีกแล้วนะคะ เป็นผักในสวนค่ะ ซึ่งตอนนี้ผลผลิตค่อนข้างจะดีเลยนะคะ จะเป็นพวกผักกินใบทั่วไปค่ะ แล้วก็มีผักหัวด้วยอย่างเช่นหัวไชเท้าพวกนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะชวนหนุ่มญี่ปุ่นไปเก็บด้วยค่ะ วันนี้วันหยุดของพี่โจนะคะ จะเป็นยังไงบ้างสนุกขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แต่ก่อนจะชมคลิปนะคะ ก็อย่างเช่นเคยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ใช่ค่ะ
あ、簡単だね。
โซ่โซ่
あ、すごい簡単。
กะหล่ำปีก็ทำเหมือนกันค่ะ พี่พี่พี่โทไม่ทำอู้สุดยอดสุดยอด สุดยอดอาริกาโตไม่ต้องเอาไปเยอะนะพี่โจเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ต้องทิ้งที่ที่บ้านใช่ไหม
だいぶ。うん。
เอาไปที่มันอร่อยอร่อยค่ะ เรามีเยอะ แก่ๆไม่อร่อยฮะพี่โจจะกินเหรอ
いいね。
เขียวๆอย่างนั้นนะเอาออกอีกสักสองสามใบสิ
糞があるね。
そう
虫の糞が。
はい
いい？
いいよ。へえ、น้ำกี่กิโลอะ
多分いちキロぐらいだよね。
ね。
うん、はっぴゃくグラムからいちキロ。
โอเคありがとう。
うん。これどう取ればいい？下から。
下下から。จะได้ไหมคะ
ちょっと切っちゃったね、これね。
อ๋อพี่โจอืม
いらないね。
いらない。大丈夫大丈夫。
欲しいね。
อืม
汚い汚い。いいね。持ってくね、これね。
ที่หลังแกะก็ได้ค่ะ วางไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เก็บสองหัวไหมอีกอันนึงก็ได้
あ、持ってく？
อืมเดี๋ยวพี่โจก็กินผักทุกวันอ่ะอืม
うん。
<laughs> กินผักทุกวัน พี่โจข้างบนหน่อยค่ะ
ここ？
อืมพี่โจหักลงสิคะ หักใบลง กดใบลง
これね。
ใช่เห็นชัดไหมอืม
ね。
ใช่ค่ะ ใช่
うんちがいっぱいついてる。
แน่นอนว่าไม่ใช้สารเคมี หนอนหนอน
オッケー。
ได้ไหม โอเค อันนี้สวยสวยกัดเก่งมากพี่โจอย่าเพิ่งแกะค่ะมันสกปรกเดี๋ยวแกะที่บ้าน
うん。これとね、ここね。
อืมอืมอืมหนึ่งใบสองใบ โอเค
うんち。うん、まだいる。
มูชิมูชิมูชิ
虫がいる。
そうそうはい
この辺
うんそうそう
切るね。あ、わかった。はい、切ります。
ว้าすごいすごいレタス <laughs> ขอบคุณค่ะโอ้ของชอบพี่โจทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
綺麗なの取って。はい、綺麗なの取ってる、今。
เก็บเป็นแบบ อืม
葉っぱ一枚ごとこ
พี่โจจะย่างอันนี้ไหมเนื้อย่างแล้วก็กินไหม <laughs> อันนี้กินกับเนื้อย่างนะ
う。うん、そうね。そうそうそう。
ย่างแล้วก็ห่อแล้วก็กินอร่อยมากซันชู
サンチュ。
ซันชูそうそういいね。
うん、このぐらいでいいね。
うん、いいよ。
いいよ、これで大丈夫。
はい。ありがとう。と、お、ขอบคุณค่ะค่อยช่วยโจเก็บอู้อุ้ย
なんで、ダメ？ああ。
เก็บอันนึงลูกนึงแล้วมันก็ร่วงสองลูก
ちょっと待って、ちょっと待って。
คอมเมน
もったいない。
ที่จริงแล้วก้อยรอให้โจเก็บนานแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ยอมมาอืม
なかなか来なかった？
อืมถ้าเก็บก็ก็มันก็เก็บก่อนฝนตกก็จะดีกว่านี้ มันจะไม่แตก
割れてる。
อืมอันไหนแตกก็ช่วยไม่ได้
これも オーケー？
โอเคค่ะ
色が違うね。
อืม
種類が違うね。
อันสีแดงก็หวานไง อันสีส้มหน่อยก็ออกเปรี้ยวนิดนึง
あ、すごいね、これのここ美味しそうか。
อร่อย <laughs> โอชิโซ
あ、残念。割れちゃってる。
อ๋อ本当だ。残念残念。
割れてるのいっぱいある。雨降ったから、昨日。昨日一日中雨降った。
そうそうそう。そう。
寒い、寒かったね。
そう、寒、寒たり、
うん、寒かった。
雨降ったり、よくないね。
うん。
お願い。
こうやって取ればいいね、こうね。
อืม เก็บได้เลยค่ะพี่โจเพราะว่าอ่าอันนี้เป็นของลูกอืมค่ะพี่โจเห็นไหม
こう？
ไม่เห็นแน่เลยนะนะ เห็นไหม
ちょ、ちょっと邪魔。言わないで、言わないで。うん？どこだ？あ、あったあった。
<laughs> พี่โจเก็บอันเล็กทำไมอะไม่เก็บอันใหญ่อะคะพี่
大丈夫？大きいのある部分。わかんないわかんない。うん。あ、ここにある。下、下に。
<laughs> こんにちは。
こんにちは。
น่าจะหมดแล้วประมาณนี้
うん。
ありがとう
少ないね、トマトと比べると。
เพิ่งจะได้เพิ่งจะได้เพิ่งจะมียังมีดอกอยู่เห็นไหมคะ
うん。
ถ้ามันไม่แห้งตายก็คงจะได้
そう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 。
อ่าโอเคนี่เขาเรียกอะไรนะคะซายะ
エンドウ豆。
เอนโดมีหลายชนิด
うん。
สุนับสุนัปปะสุนัปปะเอนโด
スナップエンド
สุนัปปุเอนโด
ウ。うん。
ありがとう
パチってやるか。この音ね。
うん
これ OK？
โอเค
うん。
全部โอเค
どうする？ここ上捨てる？
โอ捨ててででもあ後で
あとね。
อืมทิ้งที่ไหนดีแบบนี้
OK、この辺。
อือฮึ
ダメ？あ、こっち OK。大きいから。これも OK。
うん
あ、すごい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 ね。
どう大きい
うん。他に？
大きいの
これOK？
全部พี่โจกินในสลัดบ่อยๆกินได้เลย
これも？
こんにちは
これも OK？
うんโอเคでこんにちはこれパパパパこれそう
このかな。
うん向こうで
向こう、
向こ
向こうも。
う向こうも
これ？
そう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 
これも？
こそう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 
うん、ちょっと小さいかな。取れる？
うん
これだけ。
小さすぎる大丈夫そのまま
小さすぎる？うん。
向こうで
向こうも。
向こうもお願いこれ
これ大きい、すごい大きい。
これこれ大きいすごい
すごい大きい。
อ่ะก้อยถือให้ค่ะอันเนี้ยเป็นคุณแรดิชค่ะ
大きい大きい。
ใช่เดี๋ยวก็ไปฝากส้มซังด้วยพี่โชถอนมาเลยมันแน่นมันใหญ่เกินไปมันก็ไม่อร่อยอย่าถอนสตรอเบอรี่ของก้อยนะ <laughs> ปลูกง่ายมากเลยพี่โจหนึ่งเดือนเอง
これいっかげつ？
อืม
まあすごいね。
โจได้กินทุกวันแน่เลยแรดิชอะ
これも？
そう
ね、今取らないとダメ？
ได้แต่แม่
うん。
มันจะแตกเหมือนเมื่อกี้อะค่ะ
うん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 。
แตกเลยอืมถอนได้ค่ะถอนได้
あ、ここが取らそうね。うん。
ถอนมาเลย
しかし虫。
捨てて
あー、取らないと虫がつくね。中に入ってくんだ。うん。
そうだねそうだねはい
いい？
以上です。
いいじゃん。
これこれも最高。にこにこそう
いっこ、これ？
うんうん
にこ。
ありがとう。お疲れ様ขอบคุณพี่โจโชว์หน่อยเยอะมากเลยโอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้ผักมากมายเลยนะคะหลากหลายชนิดเลยเดี๋ยวเราจะเอาผักพวกนี้นะคะเอาไปทำอาหารถ้าเยอะเกินไปเหลือเราก็จะแจกจ่ายเพื่อนบ้านแล้วก็คนรู้จักค่ะคลิปนี้ก้อยกับพี่โจก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมจนจบจนถึงท้ายคลิปค่ะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปได้เลยนะคะก็จะแปะลิงก์ต่างๆสำหรับการติดต่อหรือสอบถามไว้ใต้คลิปทั้งหมดค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
うん、ちょうど。
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ